สวัสดีครับ ผมนายภัทรบดินทร์กินใหญ่ ชั้นม.4 โรงเรียนราชวิทยาติมิง ผมจะมาตอบคำถาม 3 ข้อ คลายข้อสงสัยว่า จบศิลปะทำอะไรได้บ้าง คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ ข้อ 3 แนวทางในการประกอบอาชีพนะครับ มาที่คำถามแรกก่อน จบศิลปะไปจะสามารถเป็นอาจารย์ นักวิชาการด้านศิลปะ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับงานศิลปะและการออกแบบ นักวิจารณ์ศิลปะ ผู้จัดการหอศิลป์ และนักออกแบบกราฟิก และอื่นๆอีกมากมายครับ ข้อ 2 คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ หลักๆก็มี 1. หาแรงบันดาลใจเพื่อเป็นการผลักดันให้ตัวเอง สามารถทำสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่ได้ครับ ข้อ 2 ก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อ 3 การยึดมั่นไม่ย่อท้อ ข้อ 4 ข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับศิลปะเลยก็คือต้องมีความคิดสร้างสรรค์และสร้างฝันให้ยิ่งใหญ่ ข้อ 3 นะครับคำถามข้อ 3 แนวทางในการประกอบอาชีพ คนที่สำเร็จการศึกษาสามารถทำงานในหน่วยงานราชการ สถาบันเอกชน หรือที่รู้จักกันก็คือครูศิลปะนั่นเองครับ และงานอิสระของตัวเองได้ เนื่องจากศิลปกรรมศาสตร์เป็นสาขาวิชาชีพเฉพาะทาง ซึ่งเป็นที่ต้องการของสังคมไทย และกำลังมีการพัฒนาการด้านศิลปะและการออกแบบ ขอบคุณครับ